สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับก็คงรู้จักท้าวเวสสุวรรณกันเป็นอย่างดี และที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นกระแสกันอย่างมากทำให้มีผู้คนเนี่ยนะครับแห่แหนกันไปสักการะบูชาท่านตามวัดต่างๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียว และวัดที่ดังที่ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความเก่าแก่ของท้าวเวสสุวรรณที่สายมูอย่างเราเนี่ยนะครับจะต้องไปให้ได้สักครั้ง จะมีวัดอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่วัดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นวัดไหนไปไม่ได้เลย นอกจากวัดจุฬามณีที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องของท้าวเวสสุวรรณอย่างมากมายเลยทีเดียว
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะซึ่งชั่วโมงนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากวัดจุฬามณีนั่นเองครับผม และด้านหลังของผมนี้นะฮะก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนะครับผมซึ่งผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้อย่างมากมายเลยครับหลังจากที่วัดปิดปรับปรุงไป15วันนะฮะไปทำที่จอดรถ คนแน่นมากๆเลยครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่าครับ คนเยอะมากครับผมเยอะมากจริงๆ แต่เขาก็มี จุดคัดกรองโควิดนะฮะวัดอุณหภูมิฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆก็มาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกคน อันนี้คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมที่ หลวงพ่ออิฐท่านเจ้าอาวาสท่านสร้างเป็นองค์แรกนะฮะซึ่งองค์นี้เนี่ยจะเป็น หน้าตาที่เหมือนเทวดานะครับผม ซึ่งหลวงพ่ออิฐท่านก็บอกไว้ว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยบอกว่าท่านจะ แปลงกายเป็นยักษ์ก็ต่อเมื่อปราบมารปราบดวงวิญญาณเท่านั้นนะฮะปกติแล้วท่านก็มี ใบหน้า แล้วก็รูปร่างที่เหมือนเทวดาเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละครับ
ในรอบ 53 ปีนะครับเราไม่เคยนำลูกนิมิตทั้ง 9 ลูกมาทำการปิดทองเลย
บรรยากาศที่วัดตอนนี้นี่คือ จะเรียกว่าคึกคักก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตอนนี้มัน เกินกว่าคำว่าคึกคักไปเยอะเลยครับ อันนี้คือที่เช่าวัตถุมงคลนะฮะ แถวต่อยาวขดไปขดมา
วัดที่2นะครับนั่นก็คือวัดจุกเฌอนั่นเอง ซึ่งที่มาของท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุกเฌอเนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่วัดจุฬามณีเลยนะครับ โดยเป็นการนิมิตของหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอนั่นเอง
ซึ่งวัดจุกเฌอเนี่ยก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับ และวัดจุกเฌอเนี่ยก็จะมีที่มาในการสร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคล้ายๆกับวัดจุฬามณีเลยซึ่งเจ้าอาวาสทั้งสองวัดนี้นะครับได้นิมิตเห็นท้าวเวสสุวรรณมาบอกให้สร้างรูปปั้นของเราให้ที่ถ้าสร้างแล้ววัดจะไม่เงียบเหงาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฝ่าฝูงชนเข้าไป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณข้างในบ้างดีกว่านะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดบูชามาก่อนนะครับผมจะมีราคาชุดเล็กอยู่ที่60 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจุดธูปไหว้กันเลยครับผม แต่พระคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอที่จังหวัดฉะเชิงเทราจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นสักเท่าไหร่นะครับ โดยตั้งต้นด้วยนะโม3จบและกล่าวว่านะโมพุทธายะนะมะพะทะ เวสสุวรรณโนมหาราชา มหายักโข อสุระเทโวมเหสักโขมหิทธิโก มหัพพโลมหาเตโช อิทธิฤทธิมะมังรักขันตุสัพพทา มหายักขะเทวานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปสักคาจะ สัพพโรคาอุปัทวาสัพพะ อันตรายะจะ สัพพสัตตูวินาศสันตุสัพพสิทธิสัพพโสถีประสิทธิมหาลาโภชโยนิจจังภวันตุเม นิพานะปัจจโยโหตุ โดยที่ เราไหว้จุดแรกเสร็จแล้วนะครับแล้วเราจะไปไหว้องค์ที่2กันต่อซึ่งทั้ง2องค์เนี่ยนะครับจะมีสีที่ต่างกันองค์หนึ่งจะเป็นสีม่วงส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับจะเป็นสีแดงครับผม พอเราไหว้เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วพอเราปักธูป เสร็จปุ๊บเราก็มาเอาดอกกุหลาบมาเสียบเปิดน้ำแดงวางแล้วก็เอาผ้าสามสีไปผูกที่ฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
วัดที่3นะครับนั่นก็คือวัดลาดบัวขาว ซึ่งที่วัดลาดบัวขาวแห่งนี้เนี่ยนะครับผมได้มีประสบการณ์โดยตรงเลยโดยผมได้ทำการขอพรกับท้าวเวสสุวรรณที่นี่และพรนั้นเนี่ยก็สำเร็จนะครับผม และวันที่ผมไปเนี่ยนะครับก็มีผู้คนมากมายนำของมาแก้บนนำของมาถวายให้กับท่านหลายคนเลยทีเดียวนะครับ
เรื่องราวของท่านเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรับชมรับฟังกันครับ
เขาสร้างมา65 ปีแล้วนะ
ครับผม
65 ปีแล้วเริ่มแรกอ่ะก็ยังไม่มีคนมาขอหรอกทีเนี้ยเรื่อยๆมาเนี่ยก็มีคนมาขอการงานขอทำอะไรแล้วก็ขอหวยด้วยแหละ <laughs> ก็ได้ไปสำเร็จไปทุกอย่าง
<laughs> ครับ อืม
สำเร็จไปทุกคน
เนาะแต่คนไม่ค่อยรู้จักเนาะใช่
จ้ะ คนไม่ค่อยรู้จัก
ครับเพราะว่าผมก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแหละแต่เราก็ไม่เคยได้มาไหว้จนตอนนี้เขาแบบดังขึ้นมาใช่ไหม
เหรอ <laughs> ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ดังขึ้นมา
อืม แล้วเคยมีแบบมีใครเจอแบบปาฏิหาริย์อะไรอย่างงี้ไหมไม่มี
ไม่มีมีแต่เข้าฝัน
มีแต่เข้าฝัน
เข้าฝันว่าไปที่บ้านไปที่บ้านนั้นบ้านฉันเองฉันยังเข้าฝันเลย
อืมไปหาที่บ้าน อ๋อ
ไปบ้านฉัน
ครับผม
ไปที่บ้านฉันแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะไปยืนเฉยๆไม่ได้ขอเลยมาช่วยอย่างนี้ยังไม่ได้ขอเลย
อ่า แล้วป้าเคยขออะไรได้บ้างไหม ไม่ได้ขออ๋อเรามาช่วยจิตแบบเราทำกุศลเนาะทำการกุศลเนาะ
จ้าจ้าจ้าเคยขอนึกในใจนะ
ครับผม ฮะ
นึกในใจแทงหวยใต้ดินเนี่ยก็นึกว่าท้าวเวสสุวรรณลูกของวดเนี่ยขอให้ออกมานะ
ฮะ
เลขที่ฉันแทงเนี่ยก็ออกมา
ฮะ อืม
ก็ได้พึงจะเท่าไหร่
นิดๆหน่อยๆแต่เราก็ไม่ได้มาขอมาไหว้ขอใช่ไหมเรานึกในใจเอาเลย
ได้นิดๆหน่อยๆใช่ใช่นึกในใจ
อืม
นึกในนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็นึกไง
ครับ
นึก
โอ้ท่านนายกของเรานะครับผมอันนี้คือแบบมีคนมาแก้บนมาอะไรเยอะไหมครับ
ก็ บ่อยครับเพราะว่า เก่าแล้วก็คือหลวงพ่อสุรินทร์ที่สร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะ
ครับผม
ก็คนมอญ
เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าวัดอดีตเจ้าวาดที่วัดที่เป็นเกจิชื่อดัง
ครับผม
แกก็ ส่วนใหญ่คนมาขอมาบนมา ก็มีเรื่อยนะหนังก็จะมีมาตลอดเลยยิ่ง
ฮะ ครับผม
ช่วงเนี้ยมาเจอปู่ท้าวเวสสุวรรณ
กำลังดังกำลังเป็นกระแส
กำลังดังจากทางนู้นเสร็จแล้วก็ที่เนี้ยมีมา50 กว่าปีอยู่แล้ว
ใช่ฮะเห็นป้าแกบอก60 กว่าปี
50 ยัน 60อะนะผมก็รุ่นหลังก็ยัง
ใช่เพราะ เราก็เห็นตั้งแต่เด็กเนาะ
ใช่ครับเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยครับครับ
ครับ อืม
แล้วยิ่งช่วงเนี้ยรู้สึกว่า คนก็จะได้พรจากปู่เยอะ
อ่า ครับผมครับวันนี้มาแก้บนอะไรครับผม
อ๋อมาแก้บนพอดีขอไว้ในทางที่โทรศัพท์เห็นนายกเขาลงรูปท้าวเวสไว้
ขอผ่านรูปเลยครับพี่
ผ่านรูปครับก็เลยขอว่าให้สิ่งที่เราขอเนี่ยให้ สำเร็จแล้วก็ให้
ฮะ
ลุล่วงก็
อืม
พอสำเร็จปุ๊บเราก็นำประทัดหมื่นนัด
หมื่นนัดเลยครับ
ที่เราได้พูดไว้มาแก้
นานไหมครับพี่คือขอนานไหมกว่าจะได้
ไม่นานครับผมขอวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็รู้ผลแล้วฮะ
เหรอโอ้โอเคครับ
ครับ อันนั้นแล้วแต่คน
แล้วแต่ความเชื่อเนาะโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
อันนี้พี่มาขอพรหรือว่ามาแก้บนอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มาแก้บนค่ะน้องก็คือมาขอพรปกติ
ครับ
ค่ะ ก็คือ เคยบอกไว้ว่าถ้าเรามีโชคมีลาภแล้วเราจะกลับมาแล้วงวดนี้เราก็นิดหน่อย
อ๋อ ครับอ๋อมีแบบ
ค่ะ ไม่มาก
โชคลาภทางตัวเลข
ใช่ใช่แต่เราไม่ได้บนเขานะคะ
นิดหน่อย ครับอ๋ออันนี้คือขอจากมาไหว้ขอที่นี่หรือว่าขอจากที่บ้านครับ
มา ก็จากที่นี่ด้วยแล้วก็วัดจุฬามณีด้วย
อ๋อก็คือเรานับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วอืม
ค่ะ นับถือก็คือศรัทธาค่ะ
อันนี้พี่มาไหว้ขอพรหรือว่ามาแก้บนหรือว่าเอาอะไรครับ
มาขอพรเฉยๆอะ
อ๋อแล้วเห็นเอาดอกกุหลาบมาให้เยอะๆนี่คือ
ขอพรไม่ได้แก้บน คือเราได้อย่างที่เราขอไว้อะค่ะ
อ๋อเราขอแล้วเราได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นานไหมครับกว่าจะได้
ก็วัน หวยออกที่17อ่ะก็ได้เลยค่ะ
อ๋อเราได้เรื่องตัวเลขมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้มาไหว้ขอพรหรือมาแก้บนครับ
มาแก้บนค่ะ
อ๋อ ขอนานไหมครับกว่าจะได้
ไม่นาน
ไม่กี่วันเองใช่ไหม
คือเมื่อวานมาแก้บน
อ่าฮะ
หวยไทย
อ๋อเมื่อวานมาแก้บนก็คือเราขอหวย
ใช่
แล้วเราได้ไปแล้ว
มาโชคลาภมาขอหวยไทย
อ่ะ ครับ
เราก็ได้หวยไทย
อ่าฮะ
แล้วก็เมื่อวานมาแก้บนก็คือได้หวยลาวอีกกลางคืน
โอ้แบบติดติดกันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โชคดีมากๆมาแก้บนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไปอีกแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันอีกที
วันนี้ก็เลยมาแก้บนอีก ค่ะ ใช่
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับ
วัดที่4นะครับนั่นก็คือวัดนางตะเคียนนั่นเอง ซึ่งที่วัดนางตะเคียนแห่งนี้เนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ มีอายุมากกว่า 400 ปีเลยทีเดียว และที่วัดนางตะเคียนแห่งนี้เนี่ยก็ยังมียักษ์แม่ใหญ่ที่มีความเชื่อกันว่าเป็นเมียของท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยนะครับ
และวัดที่ผมพูดถึงนะครับก็คือวัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณองค์แรกของสมุทรสงครามเลยแล้วก็มีอายุ 400 กว่าปีเลยนะครับผม และด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่มีอายุ 400 กว่าปีและเป็นองค์แรกในจังหวัดสมุทรสงครามเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็รีบมาไหว้ท่านนะครับผมก่อนที่คนจะเยอะไปมากกว่านี้นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยมีคนมาจากหลายจังหวัดหลายภูมิภาคเลยทีเดียวยังไงก็ลองมาดูนะครับผม ซึ่งที่วัดนางตะเคียนเนี่ยนะฮะก็ ยังไม่ค่อยมีผู้คนมากราบไหว้องค์ท่านสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผู้คนยังไม่ค่อยรู้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มีบุญได้ดูคลิปนี้ ก็เชิญเพื่อนๆมากราบสักการะบูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดนางตะเคียนได้นะครับผมและด้านหลังของผมนี่นะครับก็คือพระนางสุพรรณอัปสรหรือที่ชาวบ้านแถวนี้นะฮะเขาเรียกหรือนับถือกันว่าแม่ใหญ่นั่นเองซึ่งแม่ใหญ่เนี่ยนะฮะชาวบ้านเขาบอกว่าท่านเนี่ยจมอยู่กลางคลองนะครับที่คลองอยู่ตรงหน้าวัดเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเข้าฝันชาวบ้านให้ไปขุดขึ้นมา เพื่อที่จะนำท่านเอามาไว้บนบกเพราะท่านไปบอกว่าท่านหนาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับแล้วก็พระนางสุพรรณอัปสรหรือว่าแม่ใหญ่ของที่วัดนางตะเคียนเนี่ยนะฮะเป็นปูนปั้นนะครับไม่ได้เป็นการหล่อโลหะขึ้นมาก็อาจจะทำให้รายละเอียดหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้สวยงามเหมือนอย่าง ศิลปกรรมสมัยใหม่นะครับผม
และวัดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือวัดสุทธาราม ซึ่งที่วัดสุทธารามแห่งนี้เนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สีดำทำให้ดูมีความสุขุมและมีความน่าเกรงขามมากทีเดียว
วันนี้ผมพาทุกคนมากราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทธารามกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกันครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับถือเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ ผู้คนก็เลยพากันมากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับณวัดสุทธารามแห่งนี้นะฮะเพราะว่าเนื่องด้วยจากที่อยู่ในกรุงเทพด้วยสะดวกสบายต่อการเดินทางนะครับผมไม่ได้ต้องไปถึง วัดจุฬามณีนะครับก็สามารถมากราบไหว้องค์ปู่เวสสุวรรณได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งคนที่มากราบไหว้นะครับก็ มักจะทำการเดินเวียนรอบองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเองนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับท้าวเวสสุวรรณ 5 วัดดังในไทย ที่สายมูอย่างเราเนี่ยจะต้องไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ทั้งสวยงาม ทั้งเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์กันทุกวัดเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมไปกราบไหว้สักการะขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าเอาไว้ละครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับ Mo Mutelu ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย